วันนี้นะคะเคจะพาเพื่อนๆทำไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นหมูสับ ก็ มีไข่สามฟองใส่ลงไป ปรุงรสลงไปเลยด้วย น้ำมันพืชหนึ่งช้อนแกง ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็ผงนัวและผงชูรสหนึ่งช้อนกาแฟ น้ำปลา หนึ่งช้อนแกง ต่อจากนั้นก็ตี ไข่ให้แตก ให้ผสมเข้ากัน พอตีส่วนผสมเข้ากันแล้วเติมน้ำสะอาดลงไป ประมาณครึ่งลิตร ไข่ตุ๋นปิ่นโตโบราณ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง พอตีส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราก็เทลงในปิ่นโตโบราณที่เราจะนึ่ง เทลงไปเลย ก่อนจะนึ่งเราก็โรยด้วย หมูบด แล้วก็เอาไปนึ่ง ในซึ้ง ที่น้ำเดือดแล้ว พอลงซึ้งแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาไปเลย เดี๋ยวรอสุกนะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆพอไข่เขาขึ้น ไข่ขึ้นแล้วก็สุกแล้ว แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เออเคจะบอกว่า ตุ๋นไว้ประมาณยี่สิบนาที แล้ว ถ้าเราตุ๋นไข่อ่ะถ้าเราถ้าเราจะใช้ไข่เยอะอ่ะไข่มันจะแข็งถ้าเราใช้ไข่น้อยๆอ่ะไข่มันก็จะได้เด้งเหมือนเยลลี่ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆตักเสิร์ฟได้เลยนี่ เห็นไหม ไข่เขาจะเด้งเป็นเยลลี่เลย ถ้าเราใส่ไข่เยอะอ่ะมันเอ่อไข่เขาจะแข็ง อันนี้ ไข่สามลูก ปิ่นโตละหนึ่งลูก เนี่ยค่ะ น่ากินมากแล้วน้ำซุปเนี่ยนะ จะเป็นเป็นน้ำซุปแบบหวานน้ำซุปเออบะช่อเลย อร่อยมากเลยค่ะทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ